สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิป Q&A ในงาน Macao Open นะครับที่มีคนถามคำถามนู่นนี่นั่นมานะครับในคลิปนี้เราจะมาตอบทั้งหมดในนั้นนะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับงาน TFT Macao Open เนี่ยก็ต้องขอบคุณทาง golden spatula นะครับกับ Riot Games ที่เชิญไปด้วยนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปบรรยากาศงานอันนั้นก็แนะนำให้ลองไปดูนะครับแล้วก็มาฟังเจาะลึกในคลิปนี้อีกทีครับผมสำหรับงาน TFT Macao Open เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในงานแข่งใหญ่ของ TFT นะครับเป็นงานระดับโลกเลยเงินรางวัลก็ค่อนข้างที่จะสูงมาก ซึ่งเขาก็จะมีธีมในการจัดในแต่ละที่นะครับอย่างในงานแรกเขาจัดที่ Vegas Open นะครับก็คือตัว Las Vegas ที่อเมริกาเลย แล้วก็งานที่ 2 ที่เป็นที่มาเก๊านะครับก็เป็น Macao Open แล้วก็ในงานในปีถัดไปก็เป็นตัวของปารีสที่ฝรั่งเศสนะครับ Paris Open ซึ่งรอบหน้าเราจะได้ไปไหม อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับมาเข้าสู่ช่วงคำถามกันดีกว่าครับผมคำถามแรกคือคนไปงานเยอะไหมบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างคนไปงานเยอะไหมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าในตัวงานเนี่ยครับฮอลมันค่อนข้างจะใหญ่แบบใหญ่มากเรียกได้ว่านักแข่งกว่า500ชีวิตนะครับ512คนถ้ารวมทีมงานรวมคนอื่นๆด้วยก็น่าจะหลักประมาณ700ซึ่งก็จัดว่าเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดแออัดนะครับมีอะไรในงานที่อยากได้มากๆไหมแล้วยังไม่ได้ อันนี้ก็คงต้องเป็น ตัวการ์ด project K นะครับการ์ด League of Legends TCG เป็นธีม Arcane ครับผม คือหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีขายนะในงานในวันที่ 1 กับวันที่ 2 ก็คือวันที่1เนี่ยไม่ทันแล้วครับผมเราไปแข่งไม่มีเวลามานั่งต่อแถวซึ่งวันที่2นะครับหลังจากที่เราแข่งหมดแล้วนะครับตกรอบแล้วก็ไปโฟกัสว่าแบบโอเควันเนี้ยจะต่อแถวแล้วไปซื้อ merchandise นะครับก็ได้น้อง2ตัวนี้มาซึ่ง ตัวการ์ดล่ะพี่ มันหมดต่อหน้าเลยครับผมมันขึ้น ปึ๊ก20อันสุดท้ายปึ๊ก10อันสุดท้ายและก็หมดครับหมดตอน1แถวก่อนที่ผมจะไปถึงพอดีก็ เป็นสิ่งที่อยากได้มากครับแต่ว่าหมดต่อหน้านะครับซื้อไม่ทันได้เป็นน้องตุ๊กตาข้างหลังอันนี้แทน อันที่จริงมีหมวกชองด้วยนะครับนี่อันนี้หมวกชองนะฮะน่ารักมาก เป็นชอง นี่ เป็นชองแล้วก็มีมือด้วย น่ารักมากอันนี้คือใส่ไปตอนที่ไปถ่ายรูปน้องชองที่เห็นกันในบรรยากาศวันที่2ครับแล้วก็มีคนแถวนั้นมาถามว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยมันซื้อที่ไหนเราก็บอกว่านี่ซื้อที่งานแต่ว่ารีบไปหน่อยนะเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับแล้วก็มีคนที่ถามว่าจะมีการเอาสินค้าที่ขายในงานอะไรอย่างนี้มาขายที่ไทยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมว่าเป็นไปได้นะครับอันที่จริงคือแอบกระซิบทางทีมงาน golden spatula ไว้แล้วว่าแบบเนี่ยเวลามีงานอะสมมุติว่าถ้ามีพวก merchandise มีของเนี่ยเอามาขายได้เลยเพราะว่าเราอยากซื้อกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันครับว่าในงานในอนาคตเนี่ยจะมีของมีอะไรเอามาขายหรือเปล่านะครับตอนไปมาเก๊าอะไรที่ประทับใจที่สุด อันนี้มันก็มี2อย่างแล้วกันหนึ่งก็คือในตัวงานนะครับในตัวงาน TFT Macao Open เนี่ยประทับใจในตัวงานแล้วก็ได้ไปร่วมงาน ส่วนอย่างที่2เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มที่ไปหากินกันตอนกลางคืนคือประทับใจมากๆว่าเราไปเจอร้านดีๆนะครับใครอยากรู้ก็แวะมาถามหลังไมค์ได้นะครับประทับใจสุดๆตอนไปมาเก๊าตกใจกับอะไรมากที่สุด ตกใจกับอะไรมากที่สุดเหรอตกใจความอลังการของสิ่งก่อสร้างที่แบบหอไอเฟลอย่างเงี้ยครับที่เขาจำลองมาแล้วก็มันจะมีตัวอาคารที่ทำมาเป็นแบบธีมลอนดอนนะยังกะอยู่แบบในฮอกวอตส์ อ่ะมาสู่หมวดการแข่งกันบ้างตอนก่อนแข่งพี่ได้เตรียมตัวยังไงล่ะครับ จริงๆก่อนแข่งก็คือซ้อม1วันครับผมก็คือวันที่ stream ก่อนไปแข่งนั่นแหละซึ่งเอาจริงก็มีเวลาซ้อมแค่นั้นนะครับในส่วนของ meta เนี่ยมันเปลี่ยนในตอนที่แข่งพอดีแล้วถามว่าเราซ้อมก่อนหน้านั้นได้ไหมมันก็ซ้อมก่อนหน้านั้นได้ก็คือไปซ้อมในตัวเซิร์ฟ PBE ที่เป็นเซิร์ฟทดสอบของเขานะครับเขาก็จะปล่อย patch ปล่อยอะไรใหม่ๆมาก่อนในตัวเซิร์ฟ PBE เราก็สามารถที่จะไปซ้อมในนั้นได้แต่คือด้วยความที่ผมไม่มีเวลาไงมันต้องมานั่งทำคลิปตัดคลิปเพื่อที่จะเตรียมไว้ลงในตอนที่แบบเราไปมาเก๊าแล้วเราไม่อยู่ก็เลยทำให้มีเวลาซ้อมแค่1วันก่อนที่จะบินไปนะครับก็ถามว่าเพียงพอไหมจริงๆมันก็ไม่พอหรอกเพราะว่าขั้นต่ำมันควรจะได้ซ้อมประมาณสักแบบ5วันนะครับ 4-5 วันแบบทำความคุ้นเคยกับ meta ดูว่ามี comp อะไรงอกใหม่มาไหมซึ่งมันก็มี comp งอกใหม่ขึ้นมาจริงๆในตอนที่ไปแข่งที่ Macao Open นะครับอย่างเช่นเรนาต้า reroll อันเนี้ยก็เป็น comp ที่งอกมาใหม่ในตัว meta นี้ meta ที่แล้วเล่นไม่ได้ไม่มีคนเล่นเพราะว่าไฮเมอร์ดิงเจอร์มันเก่งกว่าถ้าจะไปเล่นแบบ Visionary Sentinel ยังไงไฮเมอร์ก็เก่งกว่าแต่ตอนนี้คือไฮเมอร์มัน drop ลงถึงขนาดที่แบบโอเคเรนาต้ามันเก่งกว่าไฮเมอร์ดิงเจอร์ Sentinel แหละอะไรแบบเนี้ยครับพี่ได้คิดไหมว่าจะเล่น comp ไหนแล้วพี่เตรียม comp ไหนไปแข่ง จริงๆเนี่ยใน comp ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีบาง comp ที่สามารถนำมาใช้ได้อยู่อย่างเช่นตัว Family อย่างเช่นตัว Rebel อย่างเช่นตัว Black Rose ตัว Silco อะไรแบบนี้ครับแต่ว่า ผมไม่มีจังหวะได้เล่นเลยคือการเตรียม comp ไปแข่งเนี่ยมันก็ทำได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเราไปเล่นอะไรได้บ้างซึ่งในตัวคลิปผมก็จะอธิบายไปแล้วเนาะว่าโอเคเกมแรกเนี่ยผมได้เล่น Family เกมที่2เนี่ยผมได้เล่น emissary ส่วนเกมที่3ผมได้เล่นตัวของ Rebel ก็ในแต่ละเกมก็คือค่อนข้างกระท่อนกระแท่นหมดเลย Family ก็ Violet ไม่เจอเจอน้อยมากๆไม่ฮิตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันแก้ได้ไหมมันก็แก้ที่วิธีการเล่นได้นิดหน่อยแบบอาจจะอย่างที่บอกว่า reroll ให้ Violet 3ดาวไปเลยตอน stage 3-1มันก็ทำได้เป็น hyper roll ไปเลย แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ทำเพราะผมคิดว่าไม่มีคนเล่น Family เราน่าจะหาเจอมั้งซึ่งกว่าจะเจอก็คือ จะตายแล้วครับแล้วก็สุดท้ายหลังจากเจอก็คือตายก่อนแข่งพี่ได้เตรียมตัวศึกษาคู่แข่งไหมครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ศึกษาคู่แข่งเลยครับเพราะว่า คนมันมีเยอะเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอใครบ้างนะครับกว่าจะจับสายคือณตอนเวลาวันนั้นที่เรารอลงแข่งแล้วนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องศึกษาคู่แข่งก็ได้ครับเพราะว่าตัวเกมนี้มันเล่นในเชิงแบบว่าได้ตัวละครมาเป็นแนวไหนได้อนิเมะมาเป็นแนวไหนแล้วคนในห้องเล่นอะไรกันบ้างคือไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งณเวลาที่แข่งเลยการศึกษาคู่แข่งอาจจะช่วยนิดหน่อยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวที่ตัวเรามากกว่าครับเราไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะเก่งขนาดไหนหรือว่าจะช่ำชองขนาดไหนเราโฟกัสที่ตัวเราก่อนดีกว่าตอนที่พี่ไปแข่งตึงมือมากไหมครับตื่นเต้นไหมเจอใครที่สู้ยากไหมตึงครับทำอะไรก็แพ้มันแพ้จนแบบ เราไม่รู้จะทำอะไรเลยในเกมแรกนะครับส่วนเกมที่2ก็คือดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือชนะในช่วงต้นเกมแต่ว่าไปตกม้าตายตอนท้ายเกมตรงที่แบบ comp เรายังวางไม่ขาดถ้าเราวาง comp ขาดกว่านี้อาจจะยื้อได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนคือเขาก็ใส่กันสุดเหมือนกันอ่ะ ส่วนในเกมสุดท้ายคือหาตัวละครไม่เจออันนี้ก็ยังไงดีเรียกว่ากดดันแค่เกมแรกแล้วกันส่วนเกมที่2เกมที่3มันคือปกติครับแบบเล่น rank ปกติก็เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับเจอได้ส่วนใครที่สู้ยากไหมมันก็อันที่จริงคือไม่ได้จำเลยครับว่า <laughs> มีใครที่แบบเก่งๆบ้างเราโฟกัสแค่แบบเรารอดหรือเปล่าอยากรู้บรรยากาศตอนแข่งเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เล่าไปในคลิปนะครับว่าก็คือเขาจะเป็นโต๊ะ แล้วก็นั่งกันคนละ2นะฮะ2 2 2 2วางนั่งกัน4มุมนะครับนั่งกัน8คนแล้วก็มีจอตรงกลางใหญ่ๆซึ่งก็จะมีคอกครับผมล้อมไว้ไม่ให้แบบคนนอกเนี่ยเดินเข้าไปซึ่งคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถที่จะดูใครก็ได้ครับแบบจะเดินไปดูคนนู้นจะเดินไปดูคนนี้หรือมาดูจอคนนู้นดูจอคนนี้นะครับแต่ก็จะมีการ์ดนะอยู่เป็นจุดๆนะครับแบบว่าคอยห้ามไม่ให้แบบไม่ให้เข้าใกล้กันไปแต่มันก็จะมีจุดที่แบบคนไปออกันแล้วก็อยู่ใกล้กว่าในจุดที่การ์ดห้ามอยู่ดีนะฮะตอนแข่ง meta สำคัญมากไหมมากครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าใจ meta ก่อนคนอื่นหรือเข้าใจเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยการเลือกตัวเลือกในการไปเนี่ยมันจะเฉียบคมกว่าและมันจะชัวร์กว่าเราสามารถที่จะเลือก comp ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราได้ไหมนะครับไม่ใช่ comp ที่ดีที่สุดแบบที่ดีที่สุดนะคือ comp ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราในระยะเวลาตอนนี้ในตัวละครแบบนี้ใน augment อย่างนี้ในห้องที่มีคนเล่น comp นี้ comp นี้ comp นี้เราจะเลือกอะไรเราจะสามารถเลือก comp ที่ดีที่สุดให้กับตัวเราได้ไหม ตอนแข่งเจอ comp พิสดารไหม ก็มีนะครับก็ที่เอาให้ดูก็คือเป็นBronze for Life นะครับเปิด trait Bronze อย่างเดียวแล้วก็ใช้เรนาต้าเป็นแนวหลังกับวลาดิเมียร์เป็นแนวหน้านะฮะก็อันดับก็ดูโอเคอยู่นะแบบว่าเกาะแบบเกือบ top 4อ่ะ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ comp นั้นแต่คือมันเล่นได้นะตอนแข่งแพ้ comp อะไร แพ้ ทุก comp เลยครับ เกมแรกอะนะเกมแรกคือแพ้มันหมดเลยครับเพราะตัวละครเราไม่ฮิตส่วนที่เหลือก็คือยังไงดีก็แพ้แบบประปรายครับไม่ได้แบบแพ้อะไรเป็นพิเศษถ้า comp เราไม่แข็งเราก็แพ้อะไรแบบเนี้ยผู้เล่นระดับสูงกับนักแข่งที่ไปต่างกันมากไหมครับ จริงๆผมเชื่อว่า เกือบทุกคนที่แข่งในนั้นเนี่ย rank ก็คือ Master คือต่ำๆแต่ผมคิดว่าเป็น Challenger ด้วยซ้ำนะครับแบบเขาไม่หยุดแค่ Master เขาเล่นต่อใน rank Master แล้วก็ล่าแต้มต่ออัดแต้มเพิ่มไปจนถึง Grand Master ถึง Challenger Top Server อะไรแบบนี้ครับ6บาทสร้างความ diff แค่ไหนในงานแข่ง มากๆครับ6บาทเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นตัวแปรที่ ทุกคนไม่น่าจะอยากเจอ เพราะอย่างเช่นในล็อบบี้ที่ผมแข่งในเกมแรก คือจะมี Rebel อยู่คนหนึ่งครับ ที่เขาแบบกระท่อนกระแท่นแหละ แบบอีลาอีก็2ดาว แต่เหมือนโซอี้จะไม่2ดาวมั้ง damage ขาดขาดแต่คืออยู่ดีๆเขาได้วิกเตอร์มา หลังจากนั้นไม่แพ้ใครแล้วก็ที่ 1 ไปเลย อยากรู้ว่ามีอะไรที่ทึ่งบ้างในรอบ 8 คนสุดท้าย โอ้โห อันเนี้ยต้องลองไปดูในรอบ final นะครับว่ามันเดือดขนาดไหนนะครับ แบบไทเทิลที่เป็นนักแข่งจากญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาคว้าแชมป์มาหลายครั้งเนี่ยคนนี้คือเก่งมากเสถียรมากเนี่ยเกือบจะได้แชมป์แล้วอ่ะมันแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะเขาแพ้เพราะว่า 6 บาท 2 ดาวของอีกฝั่งนะครับเหมือนว่าทางไทเทิลจะทำ4 บาท 3 ดาวได้ด้วยมั้งตัวของทวิชที่แบบเขาดองไว้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจแต่เขาสู้ไม่ได้ครับเขาโดนพลังของ 6 บาทโถมใส่ ต้องบอกว่าเอาตัวรอดได้แบบดีมากที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วครับสำหรับไทเทิลแต่ว่ามันเต็มที่แล้วจริงๆนะครับก็ต้อง respect กับคนที่ชนะอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนตัวจอมให้ไทเทิลอยู่อันดับไหนในความเสมอต้นเสมอปลายถ้าเทียบกับนักแข่งคนอื่นเป็นคำถามที่ลิงก์กันพอดีเลยพูดถึงไทเทิลพอดีเก่งมากครับคือลองคิดภาพว่า TFT เป็นเกมที่ใช้ดวงเนาะมันมีดวงเข้ามาเกี่ยวนะครับดังนั้นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถเข้ารอบ final เกือบทุกครั้งในแต่ละการแข่งได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน เพราะว่าบางทีแบบดวงไม่เป็นใจหรืออะไรไม่เป็นใจอย่างเงี้ยผมมองว่าเขาอะเก่งในแง่ของการที่สามารถเอาตัวรอดจาก spot แย่ๆได้ แบบในตัวละครแย่ๆในดวงแย่ๆเขาสามารถที่จะหาช่องทางที่แบบอ่ะโอเค มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นพลิกแล้วเล่นแบบนี้ แล้วทำให้ตัวเขาอะสามารถที่จะประคองอันดับหรือแบบไม่ที่ 7 ไม่ที่ 8 อย่างเงี้ยได้ครับ ซึ่ง อันนี้มันก็เป็นเรื่องของทั้งประสบการณ์ ความรู้ไหวพริบทุกอย่างในตรงนั้นนะครับ คือเก่งแบบเก่งจริง ๆ คนคนนี้ ได้เจอหรือได้เล่น TFT กับมอสด็อกไหม ไม่ได้เจอครับ เอ้จริงๆได้เจอวะได้เจอไกลๆเขานั่งสัมภาษณ์อยู่ได้เห็นแบบไกลๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปเจอตัวตัวไม่ได้แบบไปคุยหรือไปอะไรอย่างนั้น เพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรนะฮะก็ส่งน้องอัพไปเจอนะฮะไปคุยหรืออาจจะไปซัดหนึ่งทีนะครับผม พี่ว่าทำไมรีโหลดถึงเลือกไข่ทองคำหรือไข่แห่งความตายในงานแข่ง จริง ๆ อันนี้มันเป็นในเรื่องของ spot ที่เราอยู่เลยครับ คือถ้าเรามั่นหน้ามั่นใจว่าบอร์ดเราแข็งแล้วเก่งแล้ว เราเลือกไข่ทองคำได้นะ เพราะว่าไข่ทองคำอ่ะมันเป็นหนึ่งใน augment รุ้งที่ value มากกว่ารุ้งทั่วไปเพราะว่ามันต้องรอไงมันต้องรอกว่าไข่จะเฝ้ามาแล้วก็ให้ของกับเราเนาะแต่ว่าข้อควรระวังก็คือถ้าบอร์ดไม่ได้แข็งจริง ๆ ยังแบบ 4 บาทไม่ 2 ดาวเลยอะไรแบบเนี้ยไม่ควรที่จะเลือกนะครับ เพราะ มันจะกลายเป็นไข่แห่งความตาย มันจะไม่ใช่ไข่ทองคำ ได้ฝากโฟร์แมนตีมอตอกหรือยังครับ ฝากแล้วครับ ตอนไม่ไปแข่งที่มาเก๊าพี่ได้เจอเพื่อนใหม่ไหม ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอแต่ได้คุยอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในแก๊งเราไม่มีเวลาไปพูดคุยกับคนอื่นเท่าไหร่บวกกับว่ามัน schedule ต่างๆมันค่อนข้างจะเร่งรีบนิดนึงด้วยนะครับแต่เดี๋ยวดูว่ารอบหน้าจะได้เพื่อนใหม่กลับมาไหมนักแข่งทั้งหมดมีใครโหดกว่าที่คิดไหมครับคนไหนเป็นม้ามืดจริงๆอ่ะในรอบ final อะครับต้องบอกตามตรงว่าผมไม่รู้จักชื่อเลยครับแบบว่ารู้จักแค่ประมาณ 2-3 คนอ่ะที่เคยเห็นนะที่เหลือก็คือไม่เคยเห็นชื่อมาก่อนเลยผมมองว่านักแข่ง TFT มีม้ามืดได้เสมอคนที่ชนะแชมป์เป็นใครเหรอครับ อันนี้ ไม่รู้ครับ <laughs> ส่วนตัวคือไม่รู้ไม่เคยเห็นชื่อมาก่อนเลย จริงๆนะฮะแต่ก็คือเป็นนักแข่งชาวจีนนะครับซึ่งถ้าไปคุยดูประวัติในตัว Liquipedia ของเขาเนี่ยเขาก็แข่งหลายทัวร์เหมือนกันนะครับในทัวร์ของจีนแบบ TFT Open Championship 2 4 5 6 7 7 7 TFT Open Championship คือก็แข่งรัวอยู่นะแล้วอันดับคือแบบ 2 2 1 4 9 14 9ถึง10 คือก็เกาะอยู่ในอันดับที่แบบก็สูงอ่ะคือเราแค่อาจจะไม่รู้จักเขาเฉยๆเว้ยหลังจากงานนี้พี่วางแผนอะไรเกี่ยวกับการแข่งในรอบหน้าไหมก็คือถ้ามีทัวร์แข่งในรอบหน้าในไทยก็คงจะแข่งอีกฮะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ของประเทศไทยนะครับมีอะไรที่จะรู้จากการแข่งแล้วอยากแนะนำเราไหม ก็มีในเรื่องของการเตรียมตัวครับผมให้เตรียมตัวให้เต็มที่ที่สุดนะครับให้พยายามซ้อมพยายามแบบหาข้อมูลถ้าไม่มีเวลาซ้อมก็เน้นดูก็ได้ครับดูนักแข่งดูคนนู้นคนนี้ไปดูความรู้จากคนนี้ดูความรู้จากคนนี้ดูจากคนนี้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 แล้วเอามารวมเอามาปรับใช้ในแบบของเราแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองเกินไปนะครับในตอนแข่งก็คือเล่นให้ชิลๆสบายๆแล้วก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดในการเลือก comp น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเลือก comp ให้ขาดตัดสินใจให้ขาดเคลียร์สมองให้โล่งตั้งสมาธิก่อนแข่งอันนี้คือสำคัญมากนะครับเพราะถ้าเรานิ่งเรามีสมาธิจริงๆเนี่ยการตัดสินใจอะไรของเราเนี่ยมันจะไม่พลาดตอนที่พี่ไปแข่งได้เทคนิคใหม่ๆจากนักแข่งคนอื่นไหม โอ้อันนี้ได้ไหมหรอจริงๆก็ยังไม่ค่อยได้ครับผมได้ comp ที่เขาเล่นแต่ในเรื่องของเทคนิคเนี่ย จริงๆมันก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับที่ปกติเวลาแข่งเขาจะทำกันคือการถือตัวละครโฮไว้คือในเกมนี้เนี่ยปกติแล้วตัวละครมันจะแชร์ pool กันนะครับทั้งตัว TFT และ golden spatula เลยนะครับระบบเหมือนกันถ้าเราซื้อตัวละครมาและยังไม่ได้ขายออกไปตัวละครนั้นจะถูกลดไปจาก pool นะครับเรื่องศาสตร์การซื้อดักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญและโฟกัสกันหนักมากนะครับในเรื่องของการแข่งอย่างเช่นแบบผมเล่น Family ใช่ไหมแล้วผมพยายามหา Violet มันก็จะมีแบบบางบ้านที่เงินเขาเหลือเขาก็ถือ Violet ไว้ ถือแบบ2ตัวถือตัวหนึ่งหรืออาจจะถือ2ดาวเลยก็คือ3ตัวอย่างเงี้ยครับการซื้อดักเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงเวลาการแข่งถ้าสามารถซื้อดักได้โดยที่การเงินไม่พังก็คือทำกันหมดนะครับหรือถ้ามันทำให้การเงินพังเขาก็ทำ เพราะมันทำให้อีกฝั่งไม่เจอตัวละครไงพออีกฝั่งไม่เจอตัวละครก็จะแพ้แพ้แพ้เป็นการตัดคู่แข่งทางอ้อมครับผมทำยังไงถึงได้ไปแข่งที่นั่น ก็จริงๆ งานแข่งเนี่ยมันเป็นทัวร์แบบ open นะครับ สามารถที่จะสมัครไปได้จ่ายค่าสมัคร แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินแล้วบินไปแข่งได้เลยนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าแบบต้องเป็นนักแข่งมาก่อนหรือต้องเป็นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวทัวร์นาเมนต์มันคือทัวร์ open ทุกคนสามารถที่จะสมัครได้ ทุกคนสามารถที่จะไปแข่งได้นะครับ ส่วนในตัวผมก็ต้องขอบคุณทาง golden spatula แล้วก็ทาง TFT มากๆนะครับที่เชิญไปแข่งได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสการแข่งระดับโลก แล้วก็ได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับในงานหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน vlog เช่นเคยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทั้งเข้ามาดูในคลิป vlog แล้วก็เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรที่อยากจะถามเพิ่มเติมเพิ่งนึกออกตอนนี้ก็ถามที่คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปได้นะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครที่อยากลองเล่นก็อย่าลืมดาวน์โหลด golden spatula มาลองเล่นกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ